สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่รับชมกันด้วยนะครับค่ำคืนนี้ฮะบนสังเวียนเดือดฮะจะมีเพียงหนึ่งเดียวที่ยืนหยัดฮะท่านผู้ชมในมุมน้ำเงินครับเขาคือยอดเดชาศิษย์ยอดธงฮะผู้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการแม่ไม้มวยไทยของเราครับด้วยการนำอาวุธระดับตำนานอย่างศอกกลับครับออกมาใช้บนเวทีสากลได้อย่างน่าทึ่งครับโอ้โหนี่ฮะ ทุกลีลาทุกแม่ไม้ของเขาครับคือศิลปะที่อันตรายและทรงพลังมากครับท่านผู้ชม วันนี้ครับเขาจะกลับมาพิสูจน์ให้โลกเห็นอีกครั้งว่ามวยไทยคือศิลปะการต่อสู้ที่แท้จริงครับท่านผู้ชมดูเกมการชกยกที่หนึ่งฮะฟอเรสเตอร์นี่อยู่มุมแดงนะท่านผู้ชมเดินเข้าหาฮะ เป็นไงยอดเดชา ยังไม่ออกอะไรเยอะฮะ รอดูจังหวะฟอเรสเตอร์จะออกอะไรออกมาก่อนครับท่านผู้ชมมาเดินเข้าหาระยะประชิดครับมาไม่ทำอะไรจังหวะนี้ครับ หัวตัวเริ่มแม่ครับยอดเดชาคนนี้ ดูครับ โอ้โหนี่โอ้ยกระโดดกระทุ้งเข่าซ้ายไปหนึ่งทีครับมา นี่ฟอเรสเตอร์รับไปก่อนครับมา นี่เตะซ้ายหนึ่งแข้งโอ้ยเบิ้ลสองไว้สองแข้งครับท่านผู้ชม โอ้แกก็เดินเข้ามาหาระยะประชิดนี่ครับโอ้ย เจาะยางวางกระจกไปหนึ่งชุดฮะมา เดินเข้ามาครับฟอเรสเตอร์ครับยิงเจ็บยิงเดินนะตอนนี้มา ดูครับ ความนิ่งของแกถีบออกครับยอดเดชาฮะนี่ครับโอ้ถีบยอดหน้าท่านผู้ชมโอ้จังหวะที่วงขวาหนึ่งทีครับโอ้โหมาโอ้ยตีนไปลูบหน้าของฟอเรสเตอร์เขาแล้วครับเตะขวาขึ้นครับฟอเรสเตอร์ครับนี่ฮะโอ้ย นี่แกก็สืบเท้าเข้ามาหาครับโอ้โห มาอุจังหวะกระแทกซ้ายหนึ่งทีครับ มาฟอเรสเตอร์เดินเข้าหาท่านผู้ชมโอ้ยมาตีนไปลูบหน้าเขาครับเตะขวาหนึ่งแข้งครับโอ้ยเตะเจาะยางท่านผู้ชม เตะเต็มเต็มฮะ มาฟอเรสเตอร์ยังไม่สะทกสะท้านต่อยขวาตรงหนึ่งดอกครับมา ดูฮะ เดินเข้าหาจิ้มลำตัวหนึ่งทีเตะโอ้ยเตะตวัดซ้ายขึ้นก้านคอท่านผู้ชม อุ้ย นี่ฮะจังหวะเตะขวาหนึ่งแข้งครับโอ้โหเตะช่วงล่างครับท่านผู้ชมเตะอัดหน้าขานะฮะโอ้โห นี่ฟอเรสเตอร์ยังไม่สะทกสะท้านนะฮะแกยังเดินเข้าหาเตะขวาหนึ่งทีครับฟอเรสเตอร์ยิงเจ็บยิงเดินครับดูครับท่านผู้ชม ไม่จังหวะจะหาจังหวะเข้าทำโอ้กระทุ้งขวาไปหนึ่งทีครับเข่ากระซวกเข้าไปครับกระซวกซ้ายคืนครับฟอเรสเตอร์ฮะ มาบิดออกมาครับโอ้โหกระซวกซ้ายครับมาสับศอกขวาโอ้ยนี่ฮะ มาเริ่มใจเฮหูยออกอาวุธหนักๆครับท่านผู้ชมมาโอ้โห ดูฮะ เล่นกันซึ่งหน้านี่แหละครับท่านผู้ชม ดูครับมา จังหวะแต่งครับแหมฟอเรสเตอร์ต่อยไม่โดนนะฮะนี่ครับจังหวะแต่งด้วยหมัดของยอดเดชานะฮะ ดูฮะแกจะออกอาวุธอะไรครับเตะขวาติดครับมานี่ครับจับขาได้โยนออกมาครับยอดเดชา ดูฮะฟอเรสเตอร์เดินเข้ามาหาอีกแล้วครับเตะขวาหนึ่งแข้งครับ แม่แกจะมาเดินคว้าเอาอะไรครับฟอเรสเตอร์โอ้โหมา ต้องผ่านแข้งผ่านหมัดของยอดเดชาเข้ามาก่อนนะฮะอุ้ย ดูฮะมาการรวบ รัดจับปีกนะท่านผู้ชม มา เดินเข้ามาครับฟอเรสเตอร์จังหวะ ยอดเดชาอุ้ยอัปคัตอุ้ยต่อยฮุกซ้ายสวยครับมาฟอเรสเตอร์ฮะ ยอดเดชายังตั้งรับอยู่นะท่านผู้ชมนี่เกียร์ขาหน้าฮะ ยังไงครับมานี่ครับต่อยครับฟอเรสเตอร์ครับต่อยไม่ถึงครับมาต่อยไม่โดนนะครับยังไม่ค่อยเข้าเป้าครับนี่กระซวกซ้ายไปหนึ่งทีครับมา โอ้โห นี่ฮะโอ้โห นี่โอ้กระซวกขวาหนึ่งทีมาโอ้โหตีนี่ตัวโกงเลยนะท่านผู้ชมอู้จังหวะต่อยขวาแมวยอดเดชาสวนมาหนึ่งชุดเหมือนกันครับหมดยกที่หนึ่งครับท่านผู้ชม โอ้ยเดี๋ยวมาต่อเกมมันชกยกที่สองต่อฮะมาฟอเรสเตอร์เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับถีบออกครับยอดเดชาดูครับฟอเรสเตอร์เดินเข้ามาประกบระยะประชิดนะครับไม่รู้แกจะเดินคว้าอาหารอะไรครับนี่ครับต่อยขวาคืนครับมายอดเดชาเตะขวาขึ้นก้านคอจังหวะนี้เตะซ้ายก้านคอเตะซ้ายก้านคอท่านผู้ชมโอ้โหดูฮะอุ้ยมาไปเป็นชุดครับเอาละครับโอ้โหถีบยอดหน้าครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะยืนขาเดียวถีบโชว์เลยดูครับท่านผู้ชมโอ้ถีบสองจังหวะเลยครับ คนดูนี่ฮือฮามากครับจังหวะแบบนี้โอ้โหดูฮะฟอเรสเตอร์แกก็เดินเข้ามาระยะประชิดเหมือนเดิมฮะดูฮะ โอ้ยโดนเตะตวัดอู้กระซวกเข่าขวาครับท่านผู้ชมนี่สับศอกคืนครับฟอเรสเตอร์เตะขวาคืนลงมาครับ ยังอยู่ในวงในอยู่นะครับนี่อู้สับศอกครับมาฟอเรสเตอร์ครับพยายามสับศอกใส่ยอดเดชานะศอกขวาของแกนะท่านผู้ชม เดชาขวาได้ดันเข้าหามุมเชือกครับ มาซัดกันกลางเวทีครับท่านผู้ชม โอ้โหเล่นจะเริ่มจะเล่นศอกให้เห็นครับของมีคมครับจังหวะรวบขารวบนี้สวยฮะแต่เตะกวาดล้างไปเลยนะครับ จังหวะยอดเดชาครับจับขาได้กวาดล้างนะท่านผู้ชม มาเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ครับมานี่ฮะจับใต้เวทีนี่จังหวะศอกกลับนะท่านผู้ชมโอ้โหดูฮะไอ้ฮะจังหวะนี้ฮะท่านผู้ชมโอ้ย โอ้โหสนั่นหน้าฮะท่านผู้ชมหน้าสะเทือนฮะจังหวะนี้ฮะโอ้โห เต็มเต็มฮะโอ้ยจังหวะศอกกลับครับหิรันม้วนแผ่นดินฮะแกลุกขึ้นมาครับโอ้โหฟอเรสเตอร์ฮะดูฮะ ยอดเดชาจ้องอยู่แล้วครับมาดูฮะกรรมการทำไงนับไปแล้วนะครับ มานี่ฮะ โอ้จังหวะเข้าไปต่อยครับโอ้เดี๋ยวเราฟังกรรมการแป๊บนึงครับโอ้โหเดี๋ยว กรรมการต้องเช็คอีกสักทีครับมาไหวไหมครับดูสเตย์ครับดูสเตย์ครับมาก็เป็นการหน่วงเวลาของเขาไปด้วยนะฮะท่านชมโอ้ย นี่ฮะโอ้โหไม่ยุติธรรมหรือเปล่าครับท่านชมคิดว่ายังไงครับแบบนี้ฮะมาเตือนยอดเดชาของเรานะฮะโอ้โห โอ้โหดูฮะการหน่วงเวลาของเขาครับ ยื้อเต็มที่ฮะท่านชมแต่จะยื้อยังไงไหวครับนี่เจอกับศิลปะ แม่ไม้มวยไทยนำไปใช้แบบนี้ฮะนี่อยู่ดูครับยอดเดชาเดินนี่ครับโอ้โหเตะขวาตรงนี้ครับเช็คช่วงล่างอีกทีครับโอ้โห โอ้ยังมาไม่เต็มร้อยนะครับฟอเรสเตอร์ฮะ โดนศอกกลับไปเต็มเต็มหน้าครับหน้าสะเทือนไปแล้วครับเตะขวาหนึ่งแข้งครับโอ้โหจังหวะนี้ฮะมาแกก็เดินเข้าหาอีกเหมือนเดิมครับนี่กระแทกซ้ายครับโอ้โหฮุกนี่ครับตีครับโอ้โหยัดเข้าขวาท่านผู้ชมจังหวะต่อยครับมาไฟเตอร์มาเป็นชุดครับจังหวะนี้เตะซ้ายยิงการขอครับโอ้โหจังหวะนี้ท่านผู้ชมโอ้ โอ้โหฟ้าผ่าอีกแล้วครับโอ้ยท่านผู้ชม โอ้ยไม่ต้องนับครับกรรมการชุดนี้ครับ โอ้โหยุติแล้วท่านผู้ชมโอ้โหเด็ดขาดมากครับยอดเดชาศิษย์ยอดธงคนนี้ครับโอ้โห นำศิลปะแม่ไม้มวยไทยไปใช้ในเวทีสากลโลกแบบนี้ฮะ โอ้โห มันเด็ดขาดมันพิษสงมันอันตรายจริงครับท่านผู้ชม โอ้ยสุดยอดมากครับ ดูฮะโอ้ย แกลุกไหวครับฟอเรสเตอร์ครับโอ้โหดูฮะมา สุดตั้งแต่ศอกกลับไปแล้วนะท่านผู้ชม ดูฮะจังหวะศอกกลับของแกฮะไปยังอู้ยแต่พอคุณลุนช่อง โอ้โหไปยังดูฮะ โอ้แกยังลุกขึ้นมาหน้าตาเฉยครับโอ้โห บ่งบอกถึงการฟิตซ้อมนะครับ นี่ฮะถ้าซ้อมไม่ถึงจริงๆนี่ลุกไม่ขึ้นครับโอ้โห สติมาไม่ทันแน่นอนครับท่านผู้ชม ถึงแม้ครับกรรมการจะพยายามช่วยหน่วงเวลาให้ฟอเรสเตอร์นะฮะได้พักหายใจนานแค่ไหนครับแต่สุดท้ายครับมันก็ไม่สามารถหยุดความร้อนแรงของยอดเดชาไว้ได้ครับมา ยอดเดชาครับหาจังหวะปล่อยแข้งซ้ายครับเข้าเต็มก้านคอของฟอเรสเตอร์แบบเต็มๆนะฮะเป็นอันดับให้กรรมการต้องยุติการชกทันทีครับนี่ฮะโอ้โหสุดยอดมากครับท่านผู้ชม โอ้ยเขาไม่ได้แค่ชนะนะครับแต่เขาได้พิสูจน์ให้โลกเห็นอีกครั้งว่าแม่ไม้มวยไทยนั้นคืออันตรายและทรงพลังแค่ไหนครับโอ้โหนี่ฮะ มาขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับอย่าลืม มาให้กำลังใจนักมวยไทยในไฟต์หน้ากันนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับท่านผู้ชม